เนี่ย ผมมีจะขอ เอาข้าวไว้ก่อน มีกระตุ้นกันมาแล้ว
โอ้
อันนี้ขวบหมู
มาจุดเองหมด
อืม
หัวช้อนแถวนี้แหละ
เอาเอาเลยเนี่ยกับข้าวนี่เยอะแยะเลย
ค่อยขึ้นแล้ว มาข้อคอเลยเป็นโทษนะ
อืม เอาไว้ผมมีถ้วยให้
อืมจาน
ทำยังไงเนี่ยซีเบิ่ง
ทำตาเหลียก
คำตายตาสวดน่ะ
อืมไม่เลยว่ะอยากทำ
เออนั่นละนั่นละ
อืม
ทำตาสวน
ติดคอดิ
หมดสุดท้ายหายมากเลย
อืมเอาเนี่ย
แซ่บอยู่บ่
ได้ไหม
แซ่บบ่แซ่บบ่
อืม
โอ้เจ้าสิดังได้นี่
เอฟซีจะถามนะแซ่บไหม
อืม
อืม
เอฟ ซี หรือแม่ครัว
อืม ช่วงนี้บ่แซ่บนะ
ตำตำมียังไงใส่หอยเขาเอิ้นตำหนึ่งนะรวมตำรวมหอยบ่
อ้าวตำอันนี้ตัวนี้นะตำป่า
อืมตำป่ารวมหอย
อืม
เขาเขาตั้งเขาตั้งชื่อไว้ไหนวะ
เอาตั้งชื่อว่าตั้งชื่อก็ตำป่าตัว
ตำป่าหอยขมบ่
อ๋อ
หอยขมเลยหอยเป็นหน่วย
อืมหอยเป็นหน่วยแหละ
ตำมั่วไง
ตำมาลำมาลอย อืมเอา
ตำมะลำมะกอย
เออนั่นละหมุนหมุนหมุน เฮ้ยด่าขาดนะ
ราคาเลย
เอามาใกล้ๆซูมเขาใกล้ๆ
ซูมเลยบ่
อืม
อ๋อแล้วก็ได้
บอกอะไรก็ได้ยัง กุ้งปังคลิปเดียวเท่านั้น
ดังเลยให้ได้เนาะ
เห็นเนาะแกงอีสานน่ะแกง แกง เส้นหลังไม่เห็นหรอ
ยาซีดยาซีด
อืม
ห้วย
มาถ่ายเอาเนี่ยเจ๊
บอกว่ายาซีด
อืมไข่อืม
เออ มาถ่ายมาถ่ายเออ
อืมเฮ้ยคำตาเหลือก
อืม
แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
อืม
เอาตอบแม่นี่ต้องเอามือยุ้ม
ยาซีดยาซีดเขาบอกว่ายาซีดนะ
หอยน้อย มันเป็นไงไปหรอ
ลูกมันจังว่าโอ้
อืม
มันน้อยเนาะ
แซ่บค่ะ
อืม
ก็หอยบ่ใหญ่เนาะ
อืม
นี่ไม้เสียบแล้วก็ม้วนแบบเนี้ย ให้มันไปตามร่องของมันเห็นไหม